สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกท่านครับ รับแจ้งเหตุครับวันนี้ มีรถแมคโครครับ ติดหล่มครับ ทำงานเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เหมือนเราเลย แต่ว่าตอนนี้อันนี้อยู่ตำบลหนองไผ่ศูนย์นะครับ มีรถแมคโครติดตมนะครับ รถแมคโคร FC เราเอง <laughs> ออยซุปเปอร์ยาวมาดูหน่อยครับ เป็นยังไงท่านมาเบิงซอยแนวนะ เอาไปดูครับ หมุนจุลุนจุลุน โอ้ PC 200 รุ่น 8 นะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ <laughs> ลูกพี่เตะมาครับ
งานลูกพี่มาครับ
ฮะ
ไอ้นายมาครับ
อ๋อ
ได้หน่อยครับได้หน่อยฟังได้หน่อย
เจ้ เจ้ายางมานี่เตะ
ผมบิดตัวนี้ผมว่าสียางมาเก็บเนี่ย
อ๋อ
ถอยหลังมาเดียงลงเลยไหลลงเลย ที่ฐานลงเลย
โอ้ยางมานี่
ครับ
มาบิดตัวอยู่นี่
แม่ยางลงมาบิดตัวนี่
เลยผ้าไหลลงเลยพุ่นเลย
มีฮันครับก็ไว้เกือบกันก็ไว้
เออมือยุ้มไปกับบ่ฟัง
เนี่ยครับ
<laughs>
เพราะแล้วก็พยุงไว้นะครับมันสีลงมันสีไงล้างลงเลยสีเสียการลงเลย
อ่า
แข็งลงไปเป็นแบบ เลยค่อยเอามือไปทำให้มันค่อยลดลงไปก่อนนะครับ
เจ้
ให้มันสวนได้ก่อนก็ให้มัน กินไง
ที่แรกมันเอาเจ้ามือยุ้มทางหุ่นมา
ที่แรกผมลงมานี้ผมลงมาผมมาบิดตัวนี่ละผมใช้มาเก็บไม่คว้าไง
อ่า
เดียงลงเลยแล้วไหลลงเลย
ตอนที่มันไหลลงเนี่ยมือหันไปทางไหน
ถ้าผมครับ
มือหันอยู่ทางหุ่น
แม่นครับ
แค่เนี่ยตอนว่าพาเจ้ากิ่งลงเนาะ
แม่นผมยานนั้นเพียงกายลงแล้วเลยมือกอไปก่อน
แต่ว่าแท็กมันอยู่ไล่นี่เห็นปะ
แม่ครับแสงไล่ขวางเลย
แท็กมันไล่ขวางสิ
ไหลลงไปเลย
มันถือเลยลงนี่เลย
แม่นครับ
ถือเลยลงพุ่นแล้วมันอยู่เอียงสิป่ะ
ยังสีง่ายล้างเลยครับ
เออ
ว่างมือไปเลย
เออ
ค่อยค่อยเลี้ยงเลยหมด
ได้ถ่ายภาพว่าตอนมันอยู่ถ่ายเอียงเนี่ยนะ
มีแต่ ไอ้เจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินเขาถ่ายไว้อยู่
เจ้
ครับ
เออ
ต้องขอผู้สาวอีกทีนึง
ฮะ
ต้องขอผู้สาวอีกทีนึงครับ
เออสาวอะไรอยู่ตำบลเนี่ย
ตำบลเขาไม่คืนเลย
เออได้หละคือว่าแม่
ไม่ได้มาครับ
โอ้ย
แล้วเขาว่าไม่ใช่บ่ไม่เคยไปเบิ่งเลย
สาวจ้างงาน
จากนั้น
ต้องมาดูแลแม่งสิแม่ หลายสาววะตำบลเนี่ย
มีหาหกสาวครับ
โอ้ย
งามเลย
เออ
มีสองกลุ่มมาสองกลุ่มแยกย้ายกันไป
เออ ตำบลหม่องเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้บ่มีผู้สาวเลย <laughs> หม่องข่อยเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
ผู้สาวครับ
เออฮะ
สวยงามนั่นแหละ
โอ้ยมีแต่ผู้ชายเว้ย
สวยเดียวเลย
แต่ว่าตำบลอันที่เฮ็ดก้อนหนานี่นี่โอ้ยผู้สาวหลายขนาดเลย
ตำบลไหนครับ
อยู่น้ำสมไหม ตำบล
อ้อน เฮ็ดกับเฮ็ดน้ำสมเลยล่ะ
ฮะ
เฮ็ดน้ำสมกันเลยครับสีเชียงใหม่บ่
บ่เด้
ไปครับไปหากมาเนี่ยล่ะ
เด้ไปตำบลไหน
ไม่รู้ว่าตำบลไหนไป ถ้าเดี๋ยวนี้ไปเก็บงานอยู่สองบัวครับ
เด้
เชียร์คู่เหรอครับบ่นึงมันได้เฮ็ดมาพาไปซื้อ
อ้าว
เอาขั้นไป40แล้วไป
เออ
ไปมื้อนี้ มันใหญ่ไปบ่
ดินแข็งแล้วบ่เนี่ย
ว่ามันแข็งนะครับ
รุ่นนี้แม่นรุ่น MO วะเนี่ย
บ่ครับแปดตัวแรกครับแปดธรรมดา
แปดธรรมดา จากหมื่นชั่วโมงแล้วเนี่ย
หมื่นกว่าครับ
ใส่ไหนคือใส่ประหยัดแต่มัวแต่หมื่นกว่านึงวันนี้ไหม
ใส่เลยจอดจอดจอดนั่นเป็น
ธรรมดารุ่นนี้มันสองขึ้นแล้วดินี่
ปีก่อนเนี่ยมันหมื่นเนาะปีนี้ก็สิบ่12,000 13,000ครับ
โอ้
ตะเกียบต่อ
ไปย่างไปบัดนี่ นี่ละคือการเอาขึ้นนะครับ ต้องตักดินถ้ารถยังหมุนสวิงได้ก็ถือว่า ยังไม่ร้ายแรงครับผม ถ้ารถมันยังหมุนสวิงได้รอบทิศนะครับ <laughs> ก็ยังถือว่า เป็นเรื่องที่ดีอยู่ครับเป็นเรื่องที่ ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าลงแล้วยังมันหมุนตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่า อันตรายครับ ว่ารถแมคโครนี่สามารถตัก ดินออกจากตัวเองได้นะครับ ไม่ว่ามีวะ ดีนะที่ไม่มีฝนลงมาซ้ำเติมนะครับ ถ้าเป็นบ่อมีน้ำเนี่ยโอ้แย่เลย บ่อนี้น้ำไม่เยอะครับ น้ำไม่ลึก สวัสดีครับ
แย่แล้ว
ฮะ <laughs>
ไอ้ได้เกมก็แย่แล้วครับ
ครับครับครับโอ้ฝีมือฝีมือ
ไปครับ
เอาไม่ป่ะไม่ป่ะ
ใส่ก่อนใส่เราไม่
ฮะ
ไม่พี่ทำไม นี่ละ
ถ้ามีไม้รองนี่ขึ้นเลย เอาลองมึงดูลองดู อ๋อถากลงก่อนนะครับ อ๋อดินแห้งลงไปรอง อ๋อนี่ครับ
ว่านี่ย้ายรถซานี่ขั้นใหม่มากอ่ะ
เด้
การเป็นคนส่งอ่ะ
ฮะ
ว่าย้ายรถซานี่ขั้นใหม่ขั้นเขามาส่งครับ
รถยังล่ะเอารถยังไง
เทเลอร์
เทเลอร์ก็ถูกจับ
ดัดแปลงนี่ดัดแปลงจาก10 ล้อเป็น27เนี่ย
โอ
ขั้นนี้ขั้นนี้ครับ
เด้
จับเอกสารบอลรถตั้งแต่เปลี่ยนตั้งแต่
เป็นได้ล่ะบัดนี้
เรื่องอะไรไม่ได้ไม่รู้เรื่องเปลี่ยนไม่ได้ว่าเนี่ยถึงว่าคำหมดเนาะแต่เดี๋ยวมาผ่านบ่
ขนส่งลง
มันจะรถคันนี้ก็ลงอีก ไม่น่าเปลี่ยนเศร้าขึ้นนี่หายแล้วก็เสียอีก
อ้ายผู้ใด
ไอเสียเด็ดครับ
โอ้
ไม่ไงจำต้อง
ดินแห้งลงมาถม เดินครับเดิน เดินไปยังจุดที่ดินแห้งครับ นี่ก็จ้วงตรงหน้าตัวเองออกนะครับแล้วก็ดินแห้งมาลอง อ๋อ อันนี้ เพิ่นบ่ได้จ้างแต่ว่าเพิ่นได้สาเนาะ
แม่นครับ ได้ลุมนี่แล้วครับได้ลุมนี่แล้วได้ใจฟรี
<laughs> ได้สาฟรี <laughs> เอ้ย
เรียนแต่งให้ไหมเบิดละบัดทีนี้
ฮะ เพิ่นบอกให้เพิ่นให้แต่งให้ใหม่ติ
บัดนี้แต่งให้เพื่อนแล้วครับ เอาหน้าเขาเป็นเจ้าอะนะ
แต่งจั่งใดล่ะ
แต่งเคลียร์ขึ้นจักหน่อยนะผมว่า
เออ เกี่ยงได้เดียวบ่ถึงเนาะ
เคลียร์บ่ถึงเลย
ยื้อบ่ถึงแล้ว
ตามที่ไม่ได้แล้ว
เออ บอกกับเราตัวเอาไว้นี่แล้วพ่อว่า
หน้าเขาเฮ็ดไหมวะ
พี่นาเขาเฮ็ดใหม่ อันเป็นหลุมปลาตัวว่าตัว อ้าว เคลียร์ดินแห้งลงไปบาดนี้ อันมีไม้จักขอนหนึ่งก็สบายเลยแล้วนี่ยัดเข้าดินว่าไตนี่ก็
แม่นครับ
ไต่ไปเลย
ถ้ามีใหม่มันขึ้นไปบ้านนี่
เออ
ว่ามันบ่ลงกลางเดือนมันง่อยอยู่
ปาดผู้สาวจ้างงานคือสิปล่อยถิ่มมาแท้
เขาน้ำจ้างป่ามันต้องได้กินด้วย
โอ้ยตายแล้ว บ่จะคิวเนี่ย
1,800ครับ
1,800แล้วแล้วมั้ย
อย่างนั้นครับ
เดี๋ยวแต่ไอ้เก็บละติ
เดี๋ยวไปเก็บหนึ่งยังไงแล้ว
อ๋อ
รอกัน
เอา เน็กลงเน็กลง เน็กไหลแล้วออกน้ำเลย <laughs>
ใครยกมาคือทางสารคามเนาะ
เออ
เนี่ยว้ายถ้าได้ลงสวิงก่อนกับไป
อันนี้เราขับคันใดเนี่ย
ครับ ตัวเราเองครับซื้อตัว
เป็นรถเราเองเลย
แม่เราก็ซื้อจากจีเดนไป
โอ้
ซื้อตัวรุ่นหา
F5 ป่ะ
ครับเทียบหา
มาแล้วครับขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้วเด้อขึ้นได้มาเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ รุ่น 8 ตัวแรกครับ สภาพยังสมบูรณ์เลย รุ่นนี้คันนี้ครับ
มามา มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยสักกันเลยครับขีดตมเนาะ
<laughs>
เอา
อ้าว
มาแต่ไกลแกเนี่ย
บืนขึ้นบืนขึ้น
ครับขึ้นขึ้น ขึ้น
ไป
ไอ้เร่งตั้งอีกก็ได้ เร่งอีกเร่งอีก เร่งออกว่า
ไปแล้ว ไกลได้แล้ว
ครับ
อ้าวจ้วงอีกโน่นมาไปได้เลยครับบัดนี้ ขึ้นมาแล้ว โอ้ โอเค <laughs>
ล่างรถเด้อโซเฟอร์วันนี้เลย
<laughs> เยี่ยมเยี่ยม <laughs>
ยกปวดนะยกปวดนะ ว้าย
ยกโปด้วย <laughs> เยี่ยมเยี่ยม
โอ้
บอกโชเฟอร์ได้ไหมอย่าหาทำมาได้ไหม
ใช้บ่ดี ใช้ไม่ดี
<laughs> อย่าหาทำอย่าหาทำเดี๋ยว <laughs>
ผมไปเพื่อนมัน
ผมแต่ง
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เอาผู้สานี่ใส่ เอา ขอบเนี่ย อันนั้นปล่อยรถ
บอกเพิ่นมาเฮ็ดหลุมปลาไหลซะพ่อใหญ่ว่าซั่น
กุ้มป่านั่นเนาะ
ที่สาเรียกลงอีก
<laughs> เป็นหลุมปลามัน แต่งแต่คู่นี่ก็พอละนี่
โซเฟอร์ครับพวกกันครับ
<laughs>
แล้วคลิปนี้ ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ
<laughs> ทำการแสดง